สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้จะพามาดูปัญหานะครับ อันนี้ปัญหาระดับชาติ <laughs> ตัวนี้ประกอบแท่นสี่ channel อยู่นะครับ แล้วผมมาเจอ channel หนึ่งมันไม่ดังนะครับ มันมีผิดปกติเสียงมันแหบนะครับ มันแปลกๆอยู่ แล้วทีนี้ที่ผมมาเจอก็คือ อันนี้จะเป็นสาย สายสัญญาณ จาก balance input มาหาบอร์ดนะครับ แล้วผมปลดออกก็คือมาเจอนี่เลย เจอแจ็คพอตเลย เห็นนี่ไหม เห็นเป็นฝอยๆนี่ไหม ฝอยๆนี่คือชีนนะครับ ชีนที่มันพันกับสายสัญญาณอยู่นะครับ ชีนที่พันกับสายสัญญาณอยู่ แล้วทีนี้ทำให้สัญญาณมันมาไม่เต็มนะครับ มันก็เลยเสียงแหบๆนะครับ อันนี้ก็คือจะแนะนำให้ลูกค้านะครับ เช็คให้ดีก่อนนะครับ เพราะบางที มัน มันหลายอย่างนะครับ ก็คือบอร์ดทั้งบอร์ดเมนบอร์ดผม คิว ซี ไปทุกบอร์ดอยู่แล้วนะครับ บอร์ดมันใช้ได้ปกติทุกบอร์ดนะครับ เพียงแต่ว่า หน้างานลูกค้าจะรอบคอบหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าอย่าอะไรก็โทษจะบอร์ดอย่างเดียวนะครับ ให้เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆ เอออันนั้นจะเคลมจะอะไรก็ค่อยว่ากัน ก็คือ ผมก็ดูแลเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าอยากให้เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ มันจะได้ไม่เสียตังค์ส่งมาฟรีนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ จัดไปครับ